เอ๊ะทำไมฉันปวดท้องเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องจังเลย โอ๊ย
คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ปวดท้อง
เราก็ปวดท้องเหมือนกันว่ะ
เฮ้ย พวกนายเป็นอะไรกันอ่ะ โอ๊ย เราก็ปวดท้องเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วก็ปวด
ต้นน้ำนั่นไงคุณกำลังเทอ่ะถ่ายคลิปสิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วกำลังถ่ายเลย
พวกเธอมีหลักฐานหรือเปล่าอย่าพูดที่เสื้อนะ ถ้าไม่มีหลักฐานฉันเอาผิดพวกเธอทั้งหมดแน่
โอ้โห ถ้ามีหลักฐานแล้วก็ผมจะมาที่นี่ทำไมล่ะครับ
อืมเอาถามดูเลย
อ่ะนี่ครับหลักฐานของคุณลุง
โหแม่ ทำไมต้องให้ผมกินน้ำส้มทุกวันด้วยล่ะครับ
ช่วงเนี้ยฝนมันก็ตกเนี่ย แกต้องกินให้มันหมดเลยนะ เดี๋ยวฉันจะซื้อให้อีก กินทุกวันเลยนะเนี่ย
โห ช่วงนี้น้ำส้มขายดีนะแม่ มีแต่คนซื้อ
อืม ก็ดีสิ เราจะได้หาซื้อง่ายๆไง จะได้ซื้อให้กินทุกวันเลย
น้ำส้ม ขายดี
หมดซะละ
นี่แหละ หนทางรวยของเรา <laughs> น้ำส้มจ้าน้ำส้มจ้าส้มคัดสดๆเลยนะจ้าที่อื่นขายสิบบาทเราขายหกบาทจ้า เลขเข้ามาเลขเข้ามาเลยจ้า
เอ๊ะ นั่นร้านขายน้ำส้มอีกแล้วนี่ไปไปดูกัน
แต่เราเพิ่งซื้อไปเมื่อเช้านะแม่
ไม่เห็นเลยว่าเขาขายแค่ขวดละหกบาทเท่านั้นเองเมื่อเช้าสิบบาท ถูกจะตายไปมานี่
โห
พ่อค้าน้ำส้มขวดเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
คนละหกบาทครับ
โอ้ดีจังเลย เออเอาหกขวดเลยแล้วกันนะพ่อค้า
หกขวดเลยเหรอครับแม่
อืม
ราคามาถูกเกินไปมันน่าสงสัยครับแม่
โอ้ยไม่หรอก
ใช่ คุณจะสงสัยอะไรฮะผมขายถูกก็ดีแล้วหรือจะให้ผมขายขวดสิบห้าบาทเอาไหมถ้าไม่พอใจไปซื้อที่อื่นไป
เฮ้ยบูมพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวเขาก็ไม่ขายให้เราหรอก พ่อค้าเอาหกขวดจ้า
ครับผม อ่ะนี่จากคุณนายวันหลังมาซื้ออีกนะ
อืมจ้ะ
อืม
เฮ้ยต้นน้ำ
ฮะ
น้ำส้มร้านนู้นน่ะ ขวดละหกบาทเองนะ
ฮะใช่เหรอมิว ที่นี่เขาขายกันสิบบาทเลยนะ
ก็นี่ไงเนี่ยดูดิเนี่ยหกบาทเอง
เออเออไปหน่อยก็ได้
อืมไป
พ่อค้าครับ
ครับ
น้ำส้มนี่ขายยังไงครับ
คนละหกบาทจ้า
อ๋อพ่อค้าครับผมขอสองขวดสิบบาทได้ไหมครับ
เอาอย่างนี้กันมาสองคนสี่ขวดยี่สิบเลย
โห
ลุงลดให้
ขอบคุณนะครับ
อ่ะตกลงสี่ขวดนะ
เออดีเนาะ
เออดีดีดีนายออกให้ก่อนนะต้นน้ำ
ฮะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะเอาสี่ขวดนะครับ
จ้า
ไปมิวไปกินน้ำส้มกันดีกว่า
ไป
น้ำส้มเหลือสามขวดเอง สั่งของใหม่ก็ไม่ทัน สงสัยต้องใช้วิธีนั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้กำไรดี เพราะว่าน้ำส้มสูตรพิเศษของเรา ขายอย่างนี้อีกไม่เท่าไหร่ เรารวยแน่ <laughs>
เห็นไหมบูมน้ำส้มที่เราซื้อมาเนี่ยถูกมากเลยนะขวดละแค่หกบาทเอง
แต่รสชาติมันแปลกๆนะแม่ เหมือนผสมน้ำเปล่าเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมาจากคนละที่กันน่าจะคนละสายพันธุ์นั่นแหละอย่าคิดเยอะ
อ้าว ต้นน้ำมิวสิกมาทำไมอ่ะ
ก็ชวนนายไปเล่นฟุตบอลนะสิ ไปไหมเพื่อน
ไปสิ แต่ตะกี้เราเพิ่งกินน้ำส้มจืดๆไปตะกี้เอง
แล้วนายซื้อจากร้านไหนเหรอ
ร้านที่ลุงเขาขายหกบาทอ่ะ
เฮ้ย ร้านเดียวกันนี่
เออ ไม่น่าแหละถึงจืดมากเลยเนี่ย
อืมเด็กๆไปเล่นกันได้แล้วป่ะ เอ๊ะทำไมฉันปวดท้องเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยปวดท้องจังเลยโอ๊ย
แม่เป็นไรครับแม่
คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เราก็ปวดท้องเหมือนกันว่ะ
เฮ้ย พวกนายเป็นอะไรกันอ่ะ โอ๊ย เราก็ปวดท้องเหมือนกัน
เฮ้ย แล้วก็ปวด
บ้ามียาแก้ปวดท้องบูมไปเอายาดิฉันมาแล้วยาแก้ปวดท้องลูก
ได้ครับแม่ โอ้ย
โอ๊ ย คุณป้าเป็นยังไงบ้างครับ
เออดีขึ้นแล้วแหละ
แม่เป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วลูก
ต้นน้ำไม่ได้การแล้วทำไงดี
เออ พวกเรากินน้ำส้มที่เดียวกัน ซื้อจากร้านเดียวกัน แล้วก็มีโรคเดียวกัน เราว่านะ พวกเราเนี่ยคงต้องไปดูร้านน้ำส้มนั้นสักหน่อยแล้ว
กูดไอดีว่ะเพื่อน
ได้
ไป นั่นไง เราบอกแล้วว่าลุงเขาแปลก
ไป ไป
นี่ได้น้ำส้มอีกขวดแล้ว
ต้นน้ำนั่นไงลุงกำลังเทอ่ะถ่ายคลิปสิ
เออถ่ายเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วกำลังถ่ายเลย
อืมได้อีกขวดแล้ว เยอะแยะเลย อ่ะมาแล้วน้ำส้มขวดใหม่แล้วแล้วจ้า มาเลยมาเลยรอบใหม่มาแล้วอร่อยถูกใจแน่นอนจ้า
นี่ไงรถใหม่มาอีกละ
รถใหม่อ่ะมาตลอดอยู่แล้ว
อย่างเนี้ยต้องจัดการ
หืมลูกค้ามาอีกแล้ว สงสัยจะติดใจรสชาติน้ำส้มของเรา <laughs> มาเลยจ้ามาเลยจ้า คราวนี้จะเอากี่ขวดจ้าหนุ่มๆของใหม่กำลังมาเลยนะจ้ารถใหม่
รถใหม่จากไหนครับ จากน้ำก๊อกหรือเปล่าครับ
ถ้าลดจากน้ำก๊อกจะท้องเสียนะครับ
ระวังตำรวจตามนะครับ
ฮะ เด็กพวกนี้รู้ได้ยังไงเราเติมน้ำก๊อกมา เออพวกเธอพูดว่าอะไรนะ อย่าใส่ความกันนะถึงมันเด็กฉันก็ไม่เอาไว้นะเดี๋ยวฉันจะแจ้งความตำรวจข้อหาหมิ่นประมาทนะ
จะเรียกตำรวจเหรอครับ รีบเรียกมาเลยนะครับ
พวกผมก็รออยู่นะครับ
พวกเธอมีหลักฐานหรือเปล่าอย่าพูดที่เสื้อนะ ถ้าไม่มีหลักฐานฉันเอาผิดพวกเธอทั้งหมดแน่
โอ้โห ถ้ามีหลักฐานแล้วก็ผมจะมาที่นี่ทำไมล่ะครับ
ฮึมเอาถามดูเลย
อ่ะ นี่ครับหลักฐานของคุณลุง
นี่ ได้น้ำส้มอีกขวดแล้ว
เห็นหลักฐานแล้วเป็นไงครับ
ฮะ
สารภาพดีๆนะครับ ไม่งั้นเจ็บตัว
ฮะ พวกเธอนี่พวกเธอแอบถ่ายฉันตอนเติมน้ำก๊อกไว้เหรอฮะ ไม่ทำอย่างนั้นน่ะ
บูมมิวสิกเดี๋ยวนายเฝ้าลุงคนนี้ไว้ให้ดีนะ ส่วนเราจะโทรหาตำรวจก่อน
ฮะ
ได้เพื่อน
เอาจริงเหรอฮะ
ได้
เก้า เออฮัลโหลครับนั่นใช่
เดี๋ยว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 ลุงมีอะไรคุยกันได้นะใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยตำรวจเลยใจเย็น อ่ะลุงยอมแล้วสารภาพแล้วลุงทำเองลุงทำผิดลุงขอโทษนะ ที่ผสมน้ำในน้ำส้ม ลุงไม่ตั้งใจ ให้อภัยลุงเถอะนะ
บูมมิวสิกเอาไงดีวะ
แต่เราว่านะ จับติดคุกไปเลยก็ได้
อย่าทำเลย
เออแต่แกก็น่าสงสารอยู่นะ
ใช่ใช่เชื่อลุงเหอะตอนเนี้ยลุงตกงานมาหกเดือนแล้วบ้านก็กำลังจะถูกยึดรถก็ถูกยึดไปแล้วเนี่ยลุงไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันทำแบบนี้อ่ะสงสารลุงเถอะอย่าแจ้งความเลยนะนะอย่าทำอย่างนั้นนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วผมก็คงไม่ทางเลือกเดียวหรอกครับ
อืม อืม
ก็คงต้องถามท่านผู้ชมแล้วครับ ว่าผมควรไว้ชีวิตคุณลุงคนนี้หรือไม่
อืม
ถ้าเพื่อนคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ
แต่ผมว่าจับเข้าคุกดีกว่า จะได้ไม่ต้องทำกับคนอื่นอย่างนี้
ไม่ ไม่
มือให้โอกาสเขา
อืม
ตกงานอยู่
ครั้งหนึ่งก่อน
อืม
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 ถ้าเพื่อนคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ และสำหรับนี้พวกเราทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
อ่ะ
และกด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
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 คร
ครับ
ครับ
ับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปล่อยลุงไปเถอะนะลุงตกงานอยู่
อย่าลืมตอบกันมาเยอะนะครับ
ตอบมานะช่วยลุงนะไม่งั้นลุงติดคุกแน่เลย